หนูน้อยล้านนาไทยเดนมาร์กสวัสดีครับหนูน้อยล้านนาไทยเดนมาร์กจะมาทำแกงปลาทูครับ อันนี้มะนาวครับ นี่มะนาว
ปลาทูเอามานี่ยกนะครับ
นี่ปลาทูครับ
ปลาทูกับใบหยังครับ
ใบมะกรูดครับ
ครับ
เขาก็มีเอ่อ ไม้ยับครับ เขาก็มีไม้ยับที่ ตัดครับ
เดี๋ยวเวลาเอาปลาทูลงหม้อเลยครับผม
ตัด มันคือตัดกับเราเนี่ยจะก็จะเอาปลาทูลงมาแล้วครับ ทำดีมีใบ
บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวใบมะกรูดก็จะเอาใส่ไปด้วยครับ
แถมอันหนึ่งครับ
ครับ
ก็มีใบมะกรูดครับ หน่อย แถมอันหนึ่งก็เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยเรียบร้อย
ปลาทูมีกี่ตัวครับ ลองนับปลาทูแล้วครับวันนี้
มี หนึ่งตัวสองตัวสามตัว กับสี่ตัว มีสี่ตัวครับ
ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็รอปลาทูเดือดนะครับ แล้วก็เอาผักป้อมลงเอาใบมะ
ท่านผู้ชมครับสกาก็จะเอามะเขือส้ม ลงไปนะครับ นี่ มะเขือส้มครับว้าว มะเขือส้มครับ จะใช้มะเขือส้มหนึ่งอันครับ ท่านผู้ชมเข้ามากินแกงปลาทูนะครับ เอ่อกับ ตั้ง ปลาทูนี้ตั้ง บีมะนาวครับ บีมะนาวเนี่ย น้องให้ตก ใครถ้าอะไรรู้สักก็ขอกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับ YouTube Channel ช่องช่องหนูน้อยล้านนาไทยได้มาจ้าค่ะ หนูน้อยล้านนาไทยได้มาครับ ก็อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็น มาสต้องก่อนจะอัสนุนน้อยลานาไทยแลนด์มาครับอันนาปาโรเนียสก็จะใส่หาลงไปถ้าคำต้องใส่หาปาโรนีเหรอครับมาไหมครับ
ครับ เยอะเข้าไปสักหน่อย
ท่านผู้ชมคำนี่ห้าไอห้าคำปาโรเนียสก็จะใส่จุ๊บมันนิดหน่อยครับนี่ใส่แล้วครับปาโรนีปิดครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นมะนาวครับบาโรเนียสก็จะใส่ที่แกงปลาทูครับนี่บุ๊กครับถ้าท่านผู้ชมครับอันนี้นี่ก็เป็นมะนาวครับท่านผู้ชมแกงปลาทูมันลำสุดยอดมันก็แต่ทำอันท่านผู้ชมครับเราก็จะใส่ผักหอมละครับท่านผู้ชมครับเราก็จะชิมพอกันนะครับลำสุดยอดมาก็แต่ครับตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายน้อยแล้วเราใช้แรงมากถ้ามีอสกาไลโชก็เข้าไปในช่องอสกานะครับท่านผู้ชมครับบ๊ายบา
ช่องชื่อว่าหยังครับลูก
ย น้อยแล้วเราใช้เดนมาร์กครับ